สุดดวงจะดี คนที่เกิดราศีเมถุน เป็นคนที่วาสนาสูง บุญเก่าหนุนนำ ดวงในปีนี้ ปัญหาจะเริ่มลดลง เคราะห์กรรมจะหมดไป ชีวิตดีขึ้นอย่างแน่นอน กราบสวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายอาจารย์ชื่อดังหลายสำนักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน ท่านเป็นผู้ที่มีวาสนาสูงส่ง บุญเก่าหนุนนำพาชีวิตไปสู่ทางที่ดีขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองชีวิตของท่านอยู่นั้น จะเปิดทางให้ชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมถุนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี เงินทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ โชคลาภเงินทองหล่นทับแบบไม่ทันตั้งตัว ชาวลัคนาราศีเมถุน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นต้นไป ตามตำราโบราณโหราศาสตร์ คนไหนที่เกิดในราศีนี้ ชีวิตไม่มีคำว่าตกอับตกต่ำอย่างแน่นอน หมอดูห้าสำนักดังได้ทำนายทายทักตรงกันแบบน่าทึ่ง ว่าคนที่เกิดในราศีเมถุน ชีวิตจะผันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากดวงที่ว่าหลายๆก็จะกลับกลายเป็นดวงดีจนน่าทึ่ง ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะว่าเทวดาประจำตัวหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองชีวิตของท่าน จะช่วยหนุนนำชีวิตหรือฉุดดึงชีวิตของท่านจากความยากลำบาก ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นกับชีวิตเริ่มลดลงและเคราะห์กรรมจะได้หมดไป เจ้ากรรมนายเวรที่เคยทำให้ชีวิตของท่านนั้นเจ็บช้ำ ก็จะได้รับผลกรรมเช่นกัน ดวงชะตาแปรเปลี่ยนชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้น หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ให้ท่านนั้นเริ่มมองหาการงานใหม่ เพราะการเปลี่ยนแปลงจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานการเงิน มีโชคลาภครั้งใหญ่เข้ามาในชีวิตในครั้งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้คิดเอาไว้ก็จะเป็นไปตามที่หวัง บุญเก่าที่ตัวของคนที่เกิดในราศีนี้ ที่ท่านได้สร้างไว้ตั้งแต่อดีตชาติ ทำให้บุญเหล่านั้นส่งผลมาถึงภพภูมิในชาติปัจจุบัน ถึงเวลาแล้วชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมถุนจะได้บอกลาความยากจนสักที ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทนที่ เงินล้านจะหล่นทับแบบที่ตัวของท่านไม่ทันได้ตั้งตัว ใครที่มีความฝันที่อยากจะได้บ้านอยากจะมีรถคันใหม่ป้ายแดง ถึงเวลาฤกษ์งามยามดี ดวงชะตาของท่านจะได้ประสบพบเจอสิ่งที่ท่านปรารถนาสิ่งที่ท่านรอคอยมาทั้งชีวิต ก็คือความผาสุกของชีวิตนั่นเอง จากที่เคยวาดฝันเอาไว้ สิ่งเหล่านั้นก็จะไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพราะว่านับจากนี้เป็นต้นไป ปีนี้เป็นปีของคนที่เกิดในราศีเมถุน ท่านจะสมหวังตามความมุ่งมา่ปรารถนาของตัวของท่าน และอุปสรรคต่างๆนานาก็จะไม่มีมาขวางทางได้โดยเด็ดขาด ท่านไหนที่เกิดในราศีเมถุนที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนายจากอาจารย์ชื่อดังหลายสำนัก ไม่เชื่ออย่าลบหลู่โดยเด็ดขาด เพราะว่าชีวิตของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน เพราะบุญเก่าบารมีเดิมที่ได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่อดีตชาติปางก่อน บุญของแต่ละคนทำมาไม่เท่ากันอยู่แล้ว คนไหนทำบุญน้อยคนไหนทำบุญมากกรรมน้อยกรรมมาก ตกมาปีนี้ความโชคดีมีมาอย่างแน่นอน คนที่หมั่นทำบุญตั้งแต่ชาติปางก่อนก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านโดยเร็วกว่าคนที่สร้างเวรสร้างกรรม ส่วนคนที่มีเวรกรรมอยู่แล้วตกมาปีนี้ท่านก็จะได้สร้างแต่ความดีลบล้างกรรมเดิม แต่ชีวิตของท่านนั้นก็จะประสบความสำเร็จอย่างเช่นกัน ถึงจะช้าแต่สุดท้ายความสำเร็จก็รออยู่ข้างหน้าอย่างแน่นอน บางคนได้รับโอกาสไม่เท่ากันแล้วแต่จังหวะชีวิตของคนคนนั้น ว่ามีเพื่อนร่วมงานที่คอย support ชีวิตของท่านหรือไม่ คนไหนที่ดวงดีดวงชะตาเข้าข้าง ชีวิตของท่านก็จะสมหวังเร็วขึ้น เรียกว่าบุญเก่าหนุนนำนำพาชีวิตของท่านประสบพบเจอกับความสำเร็จเร็วกว่าปกติ สิ่งเหล่านี้ขึ้นอยู่กับคนรอบข้างและสิ่งแวดล้อมที่ตัวของเราอยู่ด้วย บางครั้งมีเพื่อนร่วมงานหรือมีเจ้านายที่ดี เจ้านายที่คอย support ในเรื่องการงาน ไม่เอาเปรียบลูกน้อง หรือท่านไหนที่เกิดในราศีเมถุนได้เป็นเจ้าคนนายคน ห้ามเด็ดขาดห้ามเป็นคนเอารัดเอาเปรียบคน ขอให้ท่านนั้นเป็นคนซื่อตรงสุจริตในหน้าที่การงานของตัวเองก็พอ บางคนอาจจะเป็นเจ้านายคน ที่มีลูกน้องหลายคนทำงานอยู่ด้วย การเป็นเจ้านายนั้นอย่าเอาเปรียบลูกน้องโดยเด็ดขาด เพราะธุรกิจที่ท่านได้ทำอยู่จะไม่มีทางได้ผลสำเร็จอย่างแน่นอน คนที่มีบุญเก่ามากๆเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองชีวิตของท่านจะแนะนำชี้แนะแนวทางไปในทางด้านที่ดี ทำกิจการงานหรือธุรกิจที่ท่านนั้นได้ทำอยู่ก็จะประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย รวมทั้งบุญวาสนาโชคลาภ โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตจะหล่นทับตัวของท่านในช่วงต้นปีนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านได้วาดฝันเอาไว้ก็จะเป็นความจริง ท่านรอรับได้เลย เพราะว่าไม่มีอะไรมาขวางกั้นอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างจะมีอุปสรรคมาขวาง แต่อุปสรรคเหล่านี้ท่านก็จะสามารถฝ่าฟันไปได้โดยอย่างง่ายดาย รวมทั้งความทุกข์ที่ท่านประสบพบเจออยู่นี้ ก็จะทุเลาเบาบางลงไปในที่สุดค่อยๆหายไป สิ่งที่ท่านทำอยู่หรือธุรกิจที่ท่านได้ทำอยู่นี้ก็จะเริ่มประสบความสำเร็จทีละเล็กทีละน้อย หรือว่าประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน และต่อจากนี้ไป ชีวิตของท่านก็จะพบเจอแต่ความร่ำรวย และจะกลับกลายเป็นมหาเศรษฐีในไม่ช้า คนที่เกิดในราศีเมถุน เป็นคนที่กล้าหาญ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็ง มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวแน่วแน่ ทำอะไรก็จะมีแต่ความมุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำ จนกว่าสิ่งเหล่านั้นจะสำลิดผล และยังเป็นคนที่รักเพื่อนฝูง คนที่เข้ามาใกล้ชิดก็จะคอยตามตัวของท่าน ทำให้กิจการงานต่างๆที่ได้ทำอยู่นั้นราบรื่นอย่างง่ายดาย และยังเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี ชอบช่วยเหลือสังคม ชอบช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก พอเห็นใครลำบากแล้วจะไม่ชอบอยู่เฉยๆ จะไม่ชอบอยู่นิ่งเดียวดาย และยังเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทาน การทำบุญทำทานนี่แหละ ที่จะส่งผลให้ตัวของท่านประสบความสำเร็จเร็วขึ้น เมื่อบวกกับบุญเก่าที่ท่านได้สร้างไว้แต่ชาติปางก่อน ทำให้ชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมถุนเป็นคนที่ร่ำรวยเงินทองเป็นมหาเศรษฐี ตามคำทำนายของอาจารย์ชื่อดังหลายสำนักที่พูดตรงกันจนน่าทึ่ง ท่านไหนที่เกิดในราศีเมถุนที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้แล้ว ท่านอย่าเก็บคลิปที่ท่านเห็นนี้ไว้แต่เพียงผู้เดียว จงแชร์คลิปวิดีโอไปให้คนที่เกิดในราศีเมถุนคนอื่นๆที่จะได้พบกับคำทำนาย มันจะเป็นแรงผลักดันส่งผลให้ตัวของท่านประสบความสำเร็จอีกด้านหนึ่ง โดยที่ท่านนั้นไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป สุดท้ายก็ขอให้คนที่เกิดในราศีเมถุนประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ชีวิตร่ำรวยกลับกลายเป็นมหาเศรษฐีแบบไม่ทันตั้งตัว ขอให้สมพรปาก สาธุ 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 ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ถ้าหากท่านคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับตัวของท่าน ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Chayanto-Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ